ไม่เหลือ ได้เรานึกว่าท่านปลัด
สามด้วยช่องสาม ช่องตัวเองไม่ส่งส่งช่องเพื่อน
ถอดแมสให้หนูหน่อยได้ไหมถอดแมสให้หน่อย
เกา ให้ตรงให้ตรงเอาให้ตรงให้ตรง
ผู้ใหญ่หญิงไม่มีเหรอ
มีครับมีมีมีใหญ่
ลูกหมูลูกหมูกันนี่ใช่ยาววันนี้
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ตั้งไว้เมื่อก่อนวันลูกเมืองก็ต้องเรียนลูกเมือง
ก็ให้ท่านมาบ่อยๆนะคะ
ที่จริงอะเคยมาต้น ต้นก็หยุดทำงาน
อ๋อค่ะ
จำได้ใช่ไหมเห็นมาขอบคุณครับ ตอนมันเบากว่านี้
ค่อยค่อยทานทำอะไร ง่ายๆกรองกรองเมืองด้วยนะคะ
ครับผมครับผม ทำให้ง่ายๆมันกลัวชุมพรนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้น้องพลอย น้องพลอยมีมีมี
อันนี้เชิญด้านนู้นได้เลยครับ สักการะอยู่ด้านนู้นได้เลยครับ
เดี๋ยวเก็บพวงมาลัยด้านนี้ดูว่าจะเดินดูก็
อ๋อแต่เดินดู
อ่าด้านหน้าด้านหน้า
ก่อน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวท่านเอาไปเอาไปเอาไปตั้งตรงนู้นเลยนะครับ
เฉพาะท่านนายกเฉพาะ
ครับ
นี่ค่ะคุณอา นี่ค่ะ
พวงมาลัยนะครับ
ปักด้านนี้เลยนะครับ
ห้าดอกเลย
ใช้ห้าดอก
ห้าดอกครับอันนี้เดี๋ยวปักด้านนี้ได้เลยครับ
เราต้องถวายดอกไม้
ต้องชมมา
มามาเอาสมมเชิญจ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านมาจ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านมา
ครับเดี๋ยวหนังค่ายให้ก็ได้ อ่าท่านสสประกบข้างเลยค่ะท่านสสขอประกบ
วินจะเช็ดเนื้อแล้วในบอลได้ได้แล้ว
ไหนใช่กับทางไหน
โอเค
สู้ๆค่ะ
เจ้าของร้านนี่ใคร แถวว่า
มันก็เหมือนกับฟักทองบางอันมันฟาดนะอันนี้มันอยู่ อันนี้ก็ บ้านเราเรียกกล้วยข้าว
มีสิบสามสายพันธุ์
ทำไมเขาเรียกกล้วยข้าว เป็นได้ปอกกล้วยไม่ปอกไม่ได้ อืม เหมือนกล้วยเลยเนี่ย ตัวนี้หน่อย เก้าอี้ประจำตำแหน่งผมอยู่ตรงนั้นเนี่ย เอามา ขยับไปทางโน้นขยับไป ขยับ เอามา อ้าว
ท่านเป็นขวัญใจของ
เหรอ
เราจ้าค่ะท่านเป็น พัฒนา เออ ไปยืมพี่สินค้า
กล้วยฉาบ ผมก็เรียกอะไร ตั้งแต่เกิดมาผมเรียกกล้วยฉาบ แล้วก็อันนี้ก็คือกล้วยเล็บมือนาง แดดเดียวตากแดดอบแห้ง กล้วย
ใช้มือถือถ่ายง่ายกว่าวะ ใช้มือถือถ่ายง่ายกว่า
เพราะมันเค็มๆมันๆเปรี้ยวๆหวานๆกับไส้ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยอีกอันหนึ่งนะครับ เอ่อเป็นกล้วยเล็บมือนางทอด กรอบถูกไหมเอาไปชุบแป้งทอด นี่ก็จะอร่อยอีกแบบจะหวานหวานฉ่ำๆแล้วก็แป้งก็จะกรอบๆเค็มๆหวานๆนิดนึง เดาเอา ไม่ได้
สตอข้าวก็อร่อยครับ
ฮะสตอที่นี่ไม่มีเขาบอก นี่เป็นสตอมาจากที่อื่น อันนี้คนละพันกับสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่สี สีมาจากภูเก็ต
อ๋อ รู้รู้ รู้
มาจากภูเก็ตกับพังงา
<laughs> เยี่ยมเลยครับท่าน
เขาถ้ำสิงอ่าถ้ำสิงเพิ่งกินไปเมื่อเช้าที่โรงแรมโรงแรมเขาไปวางไว้ให้เมื่อเช้าตื่นมารีบเพราะว่าไม่มีเวลากินก็เลย ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทเขาถ้ำสิงเมื่อเช้ากิน อ๋ออันนี้ก็เป็น จี ไอ แหละฮะ อ่ากาแฟเขาทะลุนี่ก็เป็นจี
สตอแต่ไม่สตรอเบอรี่นะครับ
ไอ
นี่
ส่วน ส่วนกาแฟอะไรนะของของรอง
ก็ บางตัวก็เอาไป
คิดว่าพระจีนลง เนี่ยอ่าเนี่ยยี่ห้อ เอส ดี
เขาเขาสวี เขาทะลุกับผม ทำสิ่งนี้อยู่เมืองครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน โทษทีโทษที
อ๋อ อ๋อหลังรถร้อยยี่สิบ มองกล้องนะครับ เอาคนไล่สองมือ เอาคนไล่สอง
ลองถอยนะครับถอยนะครับบังบังบัง
ทั้งหมดมีสองร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหมตลาด ไปมีทั้งผู้บริโภคมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มีทั้งผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็ดีมากครับ ตั้งแต่วันแรกที่ได้มีโอกาสไป มังคุด สำหรับปีหน้าล่วงหน้าของ ตำบล ท่าวัง ใหม่ตำบลวังใหม่นะครับ ซึ่ง ผลผลิตของที่นี่เนี่ยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิต มังคุดปีหน้าทั้งปี เพราะปีหน้าเนี่ยมังคุดผลผลิตชุมพรจะมีประมาณหมื่นตันแต่เมื่อวานเนี่ยเราสามารถนำภาคเอกชนที่เป็นผู้ซื้อผู้ส่งออกจากกรุงเทพและก็เชียงใหม่ห้าบริษัทไปรับซื้อ มังคุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน ตัน ของผลผลิตปีหน้าในราคาที่สูงกว่าตลาดที่คาดว่าอาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกมังคุดที่นี่มีหลักประกันแล้วก็จะเป็นการดึงราคาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ทำสัญญาให้สูงขึ้นได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องที่ได้มีโอกาสไป เดินหน้า นโยบายประกันรายได้เกษตรกรปีสี่ ซึ่งที่ชุมพรก็มีทั้งยางทั้งปาล์มเป็นด้านหลัก รวมทั้งในเรื่องของการที่ได้นำกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรที่ผมเป็นประธานรับผิดชอบอยู่ นำโฉนดไป คืนให้กับเกษตรกรที่เขาเป็นหนี้กองทุนและเอาที่ดินมาจำนองแต่ว่าเราไม่ยึดนะครับจนเขาผ่อนชำระหมดแล้วเราก็คืนโฉนดให้ไปรวมทั้งจัดโครงการพัฒนาฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรให้ด้วยเพื่อให้เขาไปตั้งตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำพืชออร์แกนิกเรื่องปศุสัตว์หรือแม้แต่ไปทำวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอะไรก็สุดแล้วแต่ รวมทั้งได้มีโอกาสไปเยี่ยม พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดเทศบาล เมืองเมื่อวานซึ่งก็เสียงตอบรับก็ดีมากครับวันนี้ก็มีกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เป็นกิจกรรมเฉพาะในส่วนของ พรรคประชาธิปัตย์ นั่นก็คือกิจกรรมในการเปิดตัวผู้สมัคร ของพรรคประชาธิปัตย์สามเขตนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ตลาดต้องชม ที่กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้มาสนับสนุนไว้ ที่ตลาดพ่อตาหินช้าง ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จตัวอย่างหนึ่งโดยกรมการค้าภายในก็ได้นำแนวคิดและก็งบประมาณมาช่วยในการพัฒนาปรับปรุงมีการจัดก็จะช่วยหาตลาดเพิ่มเติมให้ด้วยทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศต่อไป วันนี้ตลาดต้องชมทั่วประเทศตอนนี้มีสองร้อยสามสิบเจ็ดตลาด ตลาดพ่อตาหินช้างนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น กระทรวงพาณิชย์โดยผมเนี่ยก็มอบหมายว่าเราก็มีนโยบายที่จะเพิ่มเติมต่อไปตลาดไหนที่เห็นว่าพอมีศักยภาพก็จะช่วยพิจารณา ขึ้นมาให้เป็นที่ ขายสินค้าพื้นเมืองโอท็อปเกษตรแล้วก็เป็นตลาดท่องเที่ยวทั้งกับชาวไทยและต่างประเทศต่อไปเพื่อสร้างเงินให้กับคนไทยทั้งประเทศในเรื่องเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะถามอีกอันหนึ่งว่าค่ะการที่อ่าเปิดตัวผู้สมัครในพื้นที่วันนี้ค่ะให้ความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ก็มั่นใจครับ มั่นใจเพราะเราได้ผู้สมัครที่มีศักยภาพสูงมากสำหรับการเลือกตั้งเที่ยวนี้ที่ชุมพรทั้งสามเขต คนแรกคุณอิสระพงษ์มากอำไพนี่ก็เป็น ผู้ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งซ่อม หรือชนะการเลือกตั้งซ่อมครั้งล่าสุดที่เขตหนึ่งชุมพรซึ่งพอเราชนะเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งที่ชุมพรก็ทำให้เราชนะเลือกตั้งซ่อมที่เขตสงขลาแล้วก็เลยไปถึงชนะเลือกตั้งซ่อมที่ราชบุรีด้วยรวมทั้งในกรุงเทพมหานครผู้ว่าก็มาที่สองแม้เราจะไม่ได้แต่ก็ถือว่าชนะคู่แข่งที่เหลือทั้งหมดที่ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรก็ว่าไปและสกเราก็ได้ถึงเก้าที่นั่ง ในกรุงเทพจากเดิมสสเราไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเสียงตอบรับที่ดีขึ้นของประชาธิปัตย์แล้วก็เขตหนึ่งถือว่าเมื่อชนะเลือกตั้งซ่อมแล้วคุณอิสระพงษ์มากอำไพเนี่ยก็เราก็หวังว่าเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นแน่นอนแล้วก็คงได้รับเลือกตั้งด้วยเพราะเขาลงพื้นที่ต่อเนื่องเขตสองก็ ท่านสราวุธเกาะละไมอันนี้ก็เป็นผู้แทนเขตนี้เขตพ่อตาหินช้างนี่ด้วยครับ มาถึงสามสมัยแล้วเพราะฉะนั้น สมัยที่สี่ผมมั่นใจว่า พี่น้องชาวชุมพรเขตสองก็จะให้โอกาสเพื่อให้เขาได้เพิ่ม ประสบการณ์
มีศักดิ์ภักดีคง
มีศักดิ์ภักดีคงก็เป็นอดีตอธิบดีกรมประมงตรงนี้แหละครับแล้วก็ที่นั่นก็จะมีท่าตะโกมีหลังสวนเมืองผลไม้เมืองประมงท่านอธิบดีมีศักดิ์ก็เป็นผู้ที่เคยเป็นอธิบดีกรมประมงนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าคุณสมบัติเหมาะมากที่จะเป็นผู้แทนเขตนั้นแล้วผมก็ในฐานะหัวหน้าพรรคก็มอบหมายภารกิจไปแล้วเพราะว่าเป็นอดีตอธิบดีกรมประมงอดีตรองปลัดกระทรวงเกษตรให้ไปช่วยทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการประมงไทยให้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากซบเซามามานานและซบเซามาถึงวันนี้ครับเพราะว่าเราต้องการเห็นทั้งประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์เนี่ยเดินหน้าคู่ไปด้วยกันเป็นการกอบกู้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้ให้ขึ้นมาขับเคลื่อน จี ดี พี ได้อีกครั้ง
ครับเอ่อทางสสทั้งสามเขตท่านยังมั่นใจไหมครับว่าประชาธิปัตย์ยังครองเก้าอี้ได้เหมือนเดิม
มั่นใจครับผมมั่นใจว่าประชาธิปัตย์เที่ยวหน้าชุมพรสามคน comeback ยกทีม แน่นอนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ